สวัสดีครับ วันพุธที่ สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ครับผม วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นประเด็นร้อนมาก ๆ ในโลกการเงินดิจิทัลมาคุยกันครับ เป็นเรื่องร่างกฎหมายใหม่ของสหรัฐที่ชื่อว่า GENIUS Act ครับ ซึ่งเอ่อกฎหมายตัวนี้เนี่ยพุ่งเป้าไปที่การกำกับดูแล Stablecoin โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องจับตากันใกล้ชิดเลยนะคะตอนนี้
เราจะมาลงลึกกันนะครับว่ากฎหมายนี้มันคืออะไรกันแน่ เป้าหมายคืออะไร ทำไมกระทรวงการคลังสหรัฐถึงต้องมาเปิดรับฟังความเห็น แล้วมันจะกระทบใครบ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งาน ผู้ออกเหรียญ ธนาคาร หรือแม้แต่ตัวรัฐบาลสหรัฐเอง
ค่ะ คือเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกเลยว่า Stablecoin เนี่ยกำลังจะถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงิน แล้วก็เรื่องความมั่นคงของสหรัฐแบบเอ่อเต็มรูปแบบมากขึ้น
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวกฎหมาย GENIUS Act เนี่ยครับ หลักๆ แล้วมันเกี่ยวกับอะไรครับ เท่าที่ผมดูข้อมูลมาเหมือนจะเน้นไปที่ Payment Stable Coins ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กฎหมายเนี้ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่ Stablecoin ประเภทที่ใช้ในการชำระเงินเป็นหลักเลยค่ะ วัตถุประสงค์สำคัญสำคัญเลยนะคะ ก็คือเพื่อป้องกันการใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงิน หรือว่าเอ่อสนับสนุนอาชญากรรมทางการเงินต่างๆ โดยจะบังคับให้ผู้ออกเหรียญนะคะ ต้องมีเครื่องมือสำหรับติดตามตรวจสอบธุรกรรมที่มันเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ครับผม แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ในข้อมูลนะครับ คือเรื่องอำนาจใหม่ ที่เอ่อเหมือนกับว่าให้หน่วยงานรัฐเนี่ยสามารถสั่งระงับ ยึด หรือว่าไปถึงขั้นเผาทำลายเหรียญได้เลย ถ้ามีคำสั่งศาลออกมา อันนี้ผมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มันทำให้ Stablecoin มีลักษณะเอ่อคล้ายๆ กับเงินในระบบธนาคารกลางมากขึ้น ที่รัฐสามารถเข้ามาแทรกแซงได้
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนั้นเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ แล้วเพื่อให้การกำกับดูแลตรงนี้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังสหรัฐหรือ Treasury เนี่ยเขาก็กำลังเปิดรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ หรือ Public Comment นะคะ เกี่ยวกับพวกเครื่องมือติดตามธุรกรรมเหล่านี้อยู่เลยค่ะ โดยจะเปิดรับฟังไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ
อ๋อครับผม การเปิดรับฟังความเห็นครั้งนี้เขามีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ คือเขาต้องการข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกใช้ หรือว่าอาจจะกำหนดเป็นมาตรฐานของเครื่องมือตรวจสอบธุรกรรม Stablecoin เลย ว่าแบบไหนถึงจะมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าแล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องไม่ไปกระทบกับความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน หรือว่าไปสร้างความเสี่ยงด้านความมั่นคงทางไซเบอร์มากจนเกินไปนะคะ ปัจจัยที่เขาพิจารณาก็มีหลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องความสามารถทางเทคนิค ความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
อื ม แต่ดูเหมือนว่าทางรัฐมนตรีคลังสกอตต์บีเซนต์เนี่ยเขาจะมองเรื่องนี้ในแง่บวกมาก ๆ เลยนะครับ เห็นว่าใช้คำว่า win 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 เลยทีเดียว
ค่ะ มุมมองของเขาก็น่าสนใจนะคะ คือเขาเชื่อว่ากฎระเบียบนี้มันจะดีกับทุกฝ่ายเลย รัฐบาลก็ได้เครื่องมือป้องกันความเสี่ยง ผู้ใช้งานก็ได้ความมั่นใจมากขึ้น ส่วนผู้ออกเหรียญเองเนี่ยก็จะได้ความชัดเจนทางกฎหมาย แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญนะคะ คือเขาคาดการณ์ว่าผู้ออก stablecoin รายใหญ่ ๆ อย่างเช่น Tether หรือ Circle เนี่ย จะต้องนำเงินสำรองส่วนใหญ่ไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็นการช่วยรัฐบาลระบายหนี้ทางอ้อมไปด้วยในตัวค่ะ
โอ้โห ข้อมูลตรงนี้ก็น่าทึ่งเหมือนกันนะครับ มีแหล่งข่าวระบุว่าแค่ในไตรมาส สอง ของปีนี้เอง Tether ก็กลายเป็นผู้ถือครองตั๋วเงินคลังสหรัฐ หรือ Treasury Bills เนี่ย รายใหญ่อันดับ สิบแปด ของโลกไปแล้ว แซงหน้าประเทศอย่างเกาหลีใต้ด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่าองค์กรคริปโตเริ่มเข้ามามีบทบาทในโครงสร้างหนี้ของสหรัฐ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับเนี่ย
เป็นการเชื่อมโยงที่น่าจับตามองมาก ๆ ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะเห็นด้วยกับมุมมองแบบ win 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 ที่ว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งธนาคารค่ะ ที่เขาแสดงท่าทีคัดค้านค่อนข้างชัดเจนเลย ผ่านทาง Bank Policy Institute หรือ บี พี ไอ ค่ะ
อ๋อครับ แล้วประเด็นหลักๆ ที่ทางธนาคารเขากังวลคือเรื่องอะไรครับ มันไปขัดแย้งกับมุมมองของรัฐมนตรียังไงบ้างครับ
ข้อกังวลที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องที่ว่าถ้าหาก stablecoin เนี่ยได้รับอนุญาตให้จ่ายผลตอบแทนหรือว่า yield ให้กับผู้ถือครองได้ มันอาจจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เงินทุนไหลออกจากระบบธนาคารแบบดั้งเดิมไปยัง stablecoin เป็นมูลค่ามหาศาลเลยค่ะ มีแหล่งข้อมูลประเมินไว้นะคะว่าอาจจะสูงถึง หกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ
โห หกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันมหาศาลจริง ๆ นะครับเนี่ย ถ้าเงินขนาดนั้นไหลออกจากระบบธนาคารจริง ๆ ผลกระทบต่อความสามารถในการปล่อยสินเชื่อของธนาคารนี่คงไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ธนาคารก็จะมีเงินทุนสำหรับปล่อยกู้น้อยลง ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลให้ต้นทุนการกู้ยืมของภาคธุรกิจ แล้วก็ประชาชนทั่วไปสูงขึ้นได้ ทาง บี พี ไอ เขาก็เลยเรียกร้องให้ปิดช่องโหว่ทางกฎหมายตรงนี้ค่ะ คือไม่ควรจะอนุญาตให้ Stablecoin สามารถจ่ายยิวในลักษณะที่มาแข่งขันโดยตรงกับเงินฝากธนาคารได้
เข้าใจเลยครับ แล้วไทม์ไลน์หลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อครับ
ก็หลังจากปิดรับฟังความคิดเห็นในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ทาง Treasury ก็จะนำข้อมูลทั้งหมดไปประกอบการร่างกฎเกณฑ์ฉบับสมบูรณ์ค่ะ คาดว่าน่าจะมีการออกเป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนให้กับภาคเอกชน ได้ภายในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นะคะ แล้วก็น่าจะเริ่มเห็นผลบังคับใช้จริง ๆ ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ก่อนที่จะบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบพร้อมกับมีบทลงโทษ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ครับผม ซึ่งบทวิเคราะห์จากทาง Crypto News ของเราเอง ก็ชี้ให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้อาจจะเป็นการที่สหรัฐกำลังพยายามออกแบบระบบนิเวศ Stablecoin ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เพื่อให้มันเชื่อมโยง และก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของระบบการคลังและความมั่นคงของประเทศอย่างใกล้ชิด
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งสำหรับวงการ DeFi แล้วก็คริปโตโดยรวมแล้วนะคะ ประเด็นเรื่องเครื่องมือตรวจสอบอย่างเช่น Chainalysis หรือ TRM Labs เนี่ย จะกลายเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่ต้องคอยติดตามกันต่อไป ว่ามันจะเข้ามามีบทบาท แล้วก็สร้างข้อจำกัดมากน้อยแค่ไหน รวมถึงอำนาจในการ Freeze หรือ Burn เหรียญที่แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อหลักการความเป็นกลางหรือ neutrality ของสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง รัฐบาลเองก็ได้ประโยชน์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทั้งจากการที่ผู้ออกเหรียญต้องถือพันธบัตรเป็นเงินสำรอง การจัดเก็บภาษีที่น่าจะง่ายขึ้น แล้วก็การเพิ่มเสถียรภาพทางการเงิน ส่วนธนาคารเองแม้ว่าจะคัดค้านในบางประเด็น ก็อาจจะถูกสถานการณ์บีบให้ต้องปรับตัวเข้าสู่โลก เว็บ ทรี มากขึ้นไปอีกนะครับ
อืม สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ต้องจับตาดูต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ นะคะ ก็คือเรื่องของสมดุลที่กฎเกณฑ์สุดท้ายมันจะออกมานะคะว่ามันจะเป็นการสร้างสมดุลที่ดี ระหว่างความจำเป็นในการกำกับดูแลเพื่อความมั่นคง กับการเปิดพื้นที่ให้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมอย่าง Stablecoin สามารถเติบโตต่อไปได้หรือเปล่า กฎเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง หรือว่าจะเป็นข้อจำกัดที่ทำให้อุตสาหกรรมนี้ในสหรัฐต้องสะดุดลงหรือเปล่า อันนี้น่าคิดค่ะ
เป็นคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อจริง ๆ นะครับ ว่าการเข้ามาของกฎระเบียบครั้งใหญ่นี้ สุดท้ายแล้วจะส่งผลต่ออนาคตของ Stablecoin แล้วก็ภูมิทัศน์การเงินดิจิทัลในระยะยาวอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ